น
ใช่ค่ะจากเรื่องสาวๆ มาเรื่องของหนุ่มเจมส์จิรายุกันบ้างนะคะ ตอนนี้นอกจากว่ามีงานละคร2เรื่องที่กำลังถ่ายทำคือพิศวาสฆาตเกมแล้วก็กระดาษรักแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็มีงานเพลงด้วยนะ เพิ่งจะปล่อยออกมาใช้ชื่อว่าเป็นประจำ
ยังคงคิดถึงเป็นประจำแค่คิดถึงไปวันๆอยากให้ใจเราส่งถึงกัน
นี่แหละค่ะ
อ๋อมีหนวดด้วย
เพราะไหมคะเป็นเพลงแนวป๊อปค่ะเสียงร้องของหนุ่มเจมส์แต่ว่าเจ้าตัวร่วมแสดงใน
ค่ะ
MV นิดหน่อยนะคะเจมส์บอกว่าเป็นความฝันค่ะที่อยากจะทำเพลงแล้วก็ได้ศิลปินที่ชื่นชอบเนี่ยมาทำให้แล้วก็มีส่วนร่วมออกความคิดเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะและที่สำคัญไม่ได้ทำออกมาแค่เพลงเดียวค่ะ
ค่ะ
ยังคงคิดถึงเป็นประจำ
มันเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบแหละครับหมายถึงว่าคือผมชอบเรื่องเพลงอยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่เคยลุกขึ้นมาแบบทำอย่างจริงจังสักครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกครับ
เตรียมงานนานแค่ไหนคะ
ประมาณ 2 ปีกว่าครับ มันเป็นเหมือนกับว่าเราเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยแหละครับมาบอกเล่าพี่เขาแล้วก็บอกว่าพี่ครับผมมีความคิดประมาณนี้ไอเดียประมาณนี้แล้วพี่ๆเขาก็ไปรวบรวมไปขมวดให้ออกมาเป็นชิ้นงานได้ครับ เป็นประจำครับ เป็นแบบว่าความคิดถึงที่เป็นประจำครับ
อันนี้คิดถึงใครคะ
คิดถึงทุกคนครับผม
ยังคงคิดถึงเป็นประจำแค่คิดถึงไปวันอยากให้ใจเราส่งถึงกันจะมีแต่ฉันแค่ไปคนเดียวหรือเปล่ายังคงคิดถึงเรื่องเดิมๆนานแล้วเราไม่ได้เจอที่ตรงนี้เป็นของเธอจะมีที่ไหนที่ทำให้เธอกลับมาอีกสักครั้ง
คือโปรเจกต์เนี้ยผมต้องบอกว่า มันตั้งต้นจากความชอบแล้วก็ทำด้วยความสนุกอย่างเพลงนี้มันเป็นเพลงแรกที่ออกมาแต่ว่าโปรเจกต์นี้มันมีทั้งหมด 5 เพลงครับ ซึ่งใน 5 เพลงนี้ ทุก MV ทุกเพลงก็จะมีความแบบแตกต่างกัน เพราะว่าเพลงแต่ละเพลงก็ โดยคนแต่งแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็ MV ก็จะเป็นผู้กำกับแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน แล้วสไตล์สีสันที่ออกมามันก็จะไม่เหมือนกันเช่นกันครับ
และวันนี้ค่ะเจมส์ปล่อยเพลงที่2ออกมาแล้วนะคะเมื่อ
ค่ะ
10 โมงที่ผ่านมาชื่อเพลงว่าค่อยๆไปค่ะทาง YouTube
อืม
จิ รายุตั้งศรีสุข <laughs> จะพูด
ครับผม
เจมส์จิรายุ
นะคะคุณผู้ชมค่ะเรา FC ของลิงน้อยเจมส์จิรายุค่ะ รีบไปกดไลค์กดแชร์กดเพิ่มยอดวิวกันเลยนะคะ ฟังเพลงใหม่ของน้องกระยางเพิ่งจะปล่อยออกมาวันนี้วันแรกเลยนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่าค่อยๆไปค่ะ หลังส่งเพลงเป็นประจำเปิดตัวอัลบั้มแรกไปแล้วนะคะ ในชีวิตกับอัลบั้มที่มีชื่อว่าเจมส์จิ First Album See More ก็ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆดีมากเลยทีเดียว เจมส์จิของเราก็เลยไม่รอช้าค่ะ ตีเหล็กตอนที่ยังร้อนๆอยู่นี่แหละ ด้วยการส่งซิงเกิลลำดับที่ 2 กับเพลงค่อยๆไปออกมาให้ได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องทันที ซึ่งเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงแนวสบายๆเนื้อหาน่ารักน่ารักแต่งเนื้อร้องโดยคุณบิวรังสรรค์ค่ะ หรือว่าบิวเลมอนซุปทำนองโดยพี่หนึ่ง ETC โดยใน MV เนี่ยยังมีกิมมิคสนุกๆนะคะด้วยการเปลี่ยนลุคของเจมส์จิด้วยคุณผู้ชมออกมาเป็นแนวไซไฟแปลกตาแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอย่างแน่นอนค่ะ โอกาสนี้นะคะเจมส์จิก็ยังส่งคลิปมาอ้อนแฟนๆให้ช่วยติดตามเพลงนี้กันเยอะๆด้วย ไปฟังเสียงของเจมส์จิกันเลยค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆรีวิวบันเทิงทุกคนนะครับผมวันนี้เจมก็ปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วนะครับชื่อเพลงว่าค่อยๆไปครับก็เป็นเพลงที่2แล้วนะครับที่ปล่อยออกมาซึ่งเพลงแรก ชื่อว่าเป็นประจำนะครับผมก็เป็นแนวดนตรีแนวเพลงแล้วก็เนื้อหาเนี่ยที่เจมชื่นชอบมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังดูนะครับก็สามารถไปหาฟังได้นะครับใน streaming platform ในทุกๆที่เลยแล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับก็พิมพ์ว่าเจมส์จิรายุหรือว่าพิมพ์ชื่อเพลงก็ได้นะครับค่อยๆไปครับ
อ้อนขนาดนี้ก็จะจัดให้อย่างเต็มที่เลยนะคะ ดีมากเลยอะไปกดชมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มยอดวิวให้น้องเยอะๆด้วยกับเพลงที่มีชื่อว่าค่อยๆไปติดตามกันได้ใน YouTube ของน้องนะคะ ในช่องจิรายุตั้งศรีสุขนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็จะลากันไปด้วยเพลงเพราะๆเพลงนี้เลยค่ะเดี๋ยวแก้วลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ